ครับสวัสดีครับผมเขียวใบท่อมนะครับวันนี้ รีวิวอีกแล้วนะครับปืนลูกซอง นะครับตัวนี้เป็น Remington นะครับ tactical นะตัวแรก tactical ตอนนี้มันมีเทคเทคเทคที่มันสั้นกว่านี้นะ นะครับตัวนี้นะครับ tactical นะลำกล้อง มีโช้คแบบ tactical มาให้นะครับ ถอดไม่ออกก็จะถอดให้ดู อันนี้มันเป็นโช้คนะ ปลายเนี่ยมันทำโช้คมานะครับก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกแล้วก็ใส่โช้คธรรมดาได้ให้มันเสมอปลายไปก็ได้นะครับหรือว่าจะแบบนี้ก็ได้เอาไว้ทิ้งหน้า <laughs> แต่ผมไม่ค่อยชอบนะอย่างนี้มันเกี่ยวนะครับเวลาใส่เข้าไปในรถเนี่ยมันเกี่ยวเบาะเกี่ยวอะไรเนี่ย แล้วเราจะไปสนาม นะตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้มันใส่มานะครับใส่พิเศษมาไม่มีอ่าที่ปืนไม่มีมาให้นะครับที่เหลือเนี่ยปืนมาอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่มีตัวรองพานท้ายแบบนี้มาให้ลดแรง recoil นะตัวตัวเนี้ย นะครับ ปืนตัวเนี้ยมันเป็นปืนเหมือนตัว Remington แปดเจ็ดศูนย์ธรรมดานี่แหละนะครับ พานท้ายเป็น synthetic นะครับเบานะครับ มี safe นะครับปุ่ม safe อยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับกลไกเป็น พลาสติกนะครับฟรีลูกเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับสิ่งที่พิเศษที่ให้มาก็คือศูนย์หลังนะครับเขาเรียกว่าศูนย์หลัง ghost ring นะครับตัวเนี้ย มาพร้อมกับรางนะครับรางมาตรฐาน ครับศูนย์หลังตัวเนี้ยนะครับถ้าท่านไปซื้อแยกเนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หน้า นะครับแต้มจุดขาวมาให้นะครับ แบบศูนย์ไรเฟิลแต้มจุดขาวมาให้นะครับกล้อง เป็น tactical choke แล้วก็ต่อหลอดนะครับ ปสามออกเป็น ลูกซองแปดนัดแต่จริงๆใส่ได้เจ็ดนัดนะครับ ก็ เป็นลูกซองปั๊มนะครับช่วงโควิดอย่างนี้ นะ โอเคนะผมว่า นะก็ยิงได้เลยนะครับตัวนี้เป็นฟรีลูกเลื่อน นะครับ ดูกระสุน ไม่มีนะครับ ก็ กด safe นะครับ ผมเป็นคนยิงซ้ายนะครับก็เอาไว้มือปลด นะครับเรียบร้อยเปี้ยง นะ แค่นี้นะครับ ยิงง่ายนะครับด้วยตัวปืน เป็นปืนสไลด์นะครับมันก็จะยิงได้ ทุกลูกกระสุนนะครับ ทุกกลุ่มลูกกระสุนเลยทีเดียวก็คือไม่ต้อง กลัวว่าแรง จะมากจะน้อยปฏิบัติการ operation จะเป็นแบบไหน ไม่ต้องสนใจทั้งนั้นนะครับ ยิงได้หมดเลยนะ กระสุนสิบสองเกจสอง นิ้วสอง สามทับสี่หรือสามนิ้วนะครับ นี่นะเห็นไหม สอง สามทับสี่หรือสามนิ้วนะครับ ยิงได้ถึงสามนิ้วนะ ก็สไลด์ทีละนัด เป็นปืนที่ดีนะครับสำหรับการเฝ้าบ้านลูกซองสไลด์เนี่ยคือมันยิงง่ายนะครับ เหนี่ยวไกปล่อยสไลด์มาถอยหลังสุดดันไปข้างหน้าจนสุดเหนี่ยวไก ดึงกลับ เหนี่ยวไกดึงกลับไม่ยิงก็เข้าเซฟไว้ นะครับจะคัดลูกออก ก็กดปุ่มนี้คัดลูกออกลูกก็จะกระเด็นออกนะครับ ลูกใหม่ จะถอยเข้ามาแทนนะครับ ก็เทออกมาอีกลูกหนึ่งก็กลับไปในลูกก็ไม่มีรังเพลิงละ นะครับจะใส่บรรจุกลับไปก็บรรจุกลับไปได้ นะ นี่นะครับยังไม่ได้แต่งตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ช่วงพักผ่อนอยู่บ้านก็เอารื้อมาทาน้ำมันทาน้ำมัน เขาบอกว่า เรมิงตันนี่จะอะไรนะ เป็นสนิม นะเป็นสนิมง่ายเนี่ยปืนผมปีห้าเก้าครับบอก ใช่ไหมวะ เออห้าเก้านะนี่ทะเบียนห้าเก้า ไม่เห็นมีสนิมเลย นะ เนี่ย ไม่มีเลยเช็ดดู ไม่ค่อยได้เช็ดด้วย แต่ว่าหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่รู้นะ อยู่ในเซฟนะครับแต่รอยก็เต็มแล้วนี่ร่องรอยรอยตรงนั้นนี่เต็มไปหมดก็ตามสภาพการใช้งาน ผมใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับใช้งานในบ้านนะครับ เป็นปืนที่ดีนะผมว่าเนี่ยการใช้งานก็คล่องสะดวกนะครับ กด safe ยิงได้เลย เปี้ยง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  จริงๆนัดเดียวก็พอแล้ว <laughs> ลูกซองนะอย่ายิงสี่ห้านัดเนี่ยมันก็ ไม่ได้ไป แบบเจอโจรเยอะขนาดนั้นนะ ก็แหนบเออตะเกียบมีสองข้าง บางยี่ห้อตะเกียบมีข้างเดียวนะครับ หลอดเนี่ยถอดออกได้นะหมุนถอดออกได้ ตัวรัดเนี่ยก็มีแต่งนะครับผ่านท้ายแบบซิลิคอนก็มีขายนะ ของแมคคูไม่ได้ใช้ไม่มีตังค์ซื้อนะครับผมใช้ตัว รอง ลดแรง recoil นะครับ ตัวนี้ลดดีมากนะครับนิ่มมากเลยเนี่ย นิ่มมากนะครับยิงมาดูนิ่ม นะ แท่งไป นะ ดูนะเดี๋ยวผมกระแทกก็ดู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 ที่มันกระเด้งขึ้นมานะ นะ นะ เนี่ยเด้งปุ๊บปุ๊บเลย เด้งดีมากนะครับนิ่มมากอันเนี้ย ก็ น่าใช้ นะ ปืนมันก็ค่อนข้างที่จะ สมดุลนะผมว่ายิงมือเดียวก็ได้นะผมเคยยิงมือเดียว นะก็เข้าสวนเข้าไร่เข้าป่าเข้าดงเข้าดอย นะครับใช้ได้หมด มีสายสะพายเส้นผมก็ใช้สายสะพายบางครั้งนะครับบางครั้งก็ไม่ใช้สายเส้นนี้ก็ สำรองกระสุนได้ด้วย ก็มาให้ดูกันนะครับว่าเป็นปืนที่น่าใช้อีกกระบอกหนึ่งสำหรับ Remington แปดเจ็ดศูนย์ Tactical นะครับ ราคาเนี่ยมันแพงกว่าตัวธรรมดาอยู่แค่ประมาณ สี่ห้าพันเองนะ แต่ก่อนเนี่ยกระบอกก็สามหมื่นหก เดี๋ยวนี้น่าจะเหลือสามหมื่นหก สามหมื่นห้า สามหมื่นเจ็ดอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ในขณะที่ธรรมดากระบอกก็สามหมื่นหรือสองหมื่นเก้า นะครับ แพงกว่าอยู่ห้าพัน ห้าพันเนี่ยหล่อต่อนี่ก็สองพันกว่าแล้ว อันเนี้ยอีกสองพัน อย่างน้อยนะครับ โช้คธรรมดาเนี่ยมันพันกว่าบาท แต่โช้คเนี้ย นะครับมีสองพันกว่า สองพัน อันนี้มีต้องประมาณสามพัน กว่า ตัวนี้ราคาก็ไม่รู้ น่าเกินแล้ว แปดเก้าพันนะ แต่ว่าของแต่งเนี่ยมันให้ ถ้าซื้อมาทำเองเนี่ยแพงกว่า นะครับ บางคนก็ไปตัดสั้น ผมว่ามันก็แค่นี้มันก็ไม่ยาว บางทีก็อย่างนี้เลยยิงอย่างนี้ไปเลย ยังยิงได้เลยเนี่ยอย่างนี้ กระชับมือดี นะทำมากระชับมือดี สวยด้วย นะครับ อ๋อลืมบอกไปเรมิงตันเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้ ขอรั้งเนี่ยนะครับ จะหักง่ายนะครับ แต่ของผมก็ยิงมา สองลังนะมั้งนะครับ สองลังก็ห้าร้อยนัดประมาณนั้นกระบอกนี้นะก็ยังไม่หักนะครับ ยังปกติ นะครับ โอเคเอามาให้ดูกันนะ มีอะไรก็สอบถามคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าจะแชร์ไปดูเอาไว้ดู นะปืนว่าดูกันเล่นๆนี่แหละไม่ต้อง ไม่ต้องยิงก็ดูได้ครับไม่ต้องยิงก็มีความสุขได้ นะจบนะครับวันนี้สำหรับเรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยววันต่อไปจะรีวิวกระบอกนี้ที่ผมใช้ประจำ นะ เอฟ ที ไอ นะครับ เอฟ ที ไอ มาพร้อมกับ กระสุน Hydra-Shok นะครับกระบอกนี้ อันนี้ประจำประจำมือผม นะ กระบอกนี้น่าจะไม่เคยรีวิว นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็ติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูกระบอกใหม่วันหลัง โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ